ร่วมสนับสนุนคนเก่งและนำเสนอเรื่องราวดีๆโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี แนวทางการเป็นมหาวิทยาลัยสีเขียว มหาวิทยาลัยยั่งยืน ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ทำให้เราได้เห็นการดำเนินงานหลายอย่าง ที่ส่งเสริมให้เกิดการลดใช้พลังงาน และการปลูกฝังค่านิยมหัวใจสีเขียว หรือ Green Heart ให้กับนักศึกษาและบุคลากร มจท นอกจากจะเป็นสังคมจักรยานและการเดินเท้าแล้ว ล่าสุดยังริเริ่มโครงการรถโดยสารพลังงานไฟฟ้าภายในมหาวิทยาลัย เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักศึกษาและบุคลากร อีกทั้งยังเป็นการลดการใช้พลังงานจากเครื่องยนต์ที่จะสร้างมลพิษภายในรั้วมหาวิทยาลัยอีกทางหนึ่งด้วย
เราต้องการลดไอ้สิ่งที่เป็นเรื่องของคาร์บอนมอนอกไซด์ใช่ไหมฮะ low carbon ดังนั้นเนี่ยการจอดรถของเราจึงมีนโยบายที่จะให้จอดบนอาคารจอดรถ แต่เนื่องจากว่ามหาวิทยาลัยเราเนี่ยมีประชาคมรวมกันทั้งหมดประมาณ สองหมื่น เป็นพื้นที่ขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบ ไร่เศษๆเนี่ยไม่มากพอที่จะทำที่จอดรถ จึงอยากส่งเสริมให้นักศึกษาเนี่ยเดินทางด้วยรถสาธารณะ พอมาถึงมหาวิทยาลัยเนี่ยจากจุดหน้ามหาวิทยาลัย เราก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวก จักรยานเดินหรือรถไฟฟ้า ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรถไฟฟ้ามันก็จะวิ่งส่วนหนึ่งเพื่ออำนวยความสะดวกของคนที่ขับรถ และไม่สามารถเข้ามาอย่างใจกลางของมหาวิทยาลัย เขาจอดรถเสร็จเนี่ยรถไฟฟ้าเหล่านี้ก็จะไปรับนะครับ อันนี้คือการอำนวยความสะดวก คำว่ามหาลัยสีเขียวเนี่ย ต่อไปเราจะเห็นหลังคาของเราเนี่ยอาจจะเป็น green roof ปลูกต้นไม้ อาจจะเป็น solar roof ก็ไม่แน่นะครับ แต่ว่าเราพยายามที่จะทำให้ตึกทุกตึกทุกอาคารของเราเป็น Green Building ให้ได้นะครับ อันนี้เป็นนโยบายก็ต้องเดินตรงนี้ต่อไป ผมฝากให้นักศึกษา ถึงนักศึกษาด้วยนะเรามาช่วยกันสร้างสังคมของบางมดของเราเนี่ยมจธของเราเนี่ยให้เป็นสังคมที่น่าอยู่ ให้เป็นสังคมที่ปลอดจากสิ่งที่เป็นมลภาวะที่เป็นพิษ ในมิติของอากาศก็ดีนะครับ แล้วก็อยู่ในสังคมที่เราได้เดินออกกำลังกายด้วยดีไหม
ก็ดีนะคะพี่เพราะว่าส่วนมากก็ถ้าเกิดว่าไม่มีรถส่วนตัวก็จะไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่ ก็บางทีมากินข้าวมาซื้อของแถวนี้ก็ก็สะดวกดีอะ เพราะถ้าเดินมันก็ไกลอะนะ
ก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์อะค่ะ เพราะว่า รถที่นำมาใช้อะเป็นรถที่เอ่อพลังงานไฟฟ้าด้วยก็คือไม่มีมลพิษแล้วก็สะดวกกับการที่บางทีเราอยู่หลังมออยากจะมาหน้ามออย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีรถรับส่งซึ่งก็ไม่ต้องเดิน
มันทำให้เราอยากไปทุกที่ในมอ เพราะปกติเราไม่ค่อยอยากเดินมันมันไกล
ถ้าอยู่ตึกหน้าเราก็คงจะไม่เดินมาข้างหลัง
ใช่
อ่ะอันนี้ก็แบบแป๊บเดียวรอรถ
ค่ะ
ดีมากเลยครับ เพราะว่าธรรมดาไม่ค่อยได้ไปหลังมหาวิทยาลัยเท่าไหร่อะครับ ถ้ามีรถคันนี้ก็รู้สึกว่าอำนวยความสะดวกให้กับพนักงานแล้วก็นักศึกษาดีครับ
หมายถึงถ้ามีบริการให้นักศึกษาตลอดไปก็ น่าจะมีประโยชน์เนาะเพราะว่าตึกเราอยู่ห่างไกลกันค่ะ อย่างเช่นจากตึกนี้ไปอีกตึกหนึ่งอะไรแบบนี้ค่ะ
ช่วงหน้ากลับมาพบกับสองหนุ่มสาวนักพัฒนาซอฟต์แวร์รุ่นใหม่ ที่มุ่งมั่นจะนำความรู้ความสามารถไปสร้างนวัตกรรม เพื่อทำให้คุณภาพชีวิตและสังคมของเราดีขึ้น ดิว จตุรงค์กงมณี และสมาย ธัญธร ธนพัฒน์ธีรกุล
ร่วมสนุกกับกิจกรรม เจอคนเก่งบอกที เจอคนดีบอกด้วย เชิญชวนน้องๆและคุณผู้ชมรายการ แนะนำคนเก่งและคนดี หรือเรื่องราวดีๆที่พบเจอ เพื่อส่งต่อความดีที่คุณประทับใจ เนื้อหาที่ได้รับการนำเสนอ จะได้รับของที่ระลึกจากทางรายการ ส่งเรื่องราวดีๆของคุณได้ที่ Facebook Page ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้นะคะ
สองหนุ่มสาวที่เป็นตัวแทนคนรุ่นใหม่ที่เชื่อมโยงวิทยาการคอมพิวเตอร์เข้ากับการแพทย์ นำความรู้จากห้องเรียน พัฒนาระบบประมวลผลเพื่อการทำชีวสารสนเทศ หรือ Bioinformatics ที่เบ็ดเสร็จในหนึ่งเดียว ซึ่งผลที่ได้สามารถนำไปวิเคราะห์และช่วยวินิจฉัยโรคในเบื้องต้นได้ ประหยัดเวลาและช่วยลดค่าใช้จ่าย จนสามารถคว้ารางวัลจากเวทีการแข่งขัน พัฒนาโปรแกรมคอมพิวเตอร์แห่งประเทศไทย ครั้งที่ สิบแปด มาได้
สวัสดีครับ ผมนายจตุรงค์ กงมณี ชื่อเล่นชื่อดิว คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ
สวัสดีค่ะ ธัญธร ธนภัทรธีรกุลนะคะ ชื่อเล่นสมายค่ะ ตอนนี้เรียนอยู่คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะ
ผมก็เป็นคนที่ชอบออกกำลังกายชอบอ่านหนังสือแล้วก็ชอบค้นคว้าหาความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอครับชอบที่จะคิดสร้างสรรค์ว่าจะเอานู่นเอานี่มาทำอะไรให้เกิดประโยชน์ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทำแอปพลิเคชันมือถือ แล้วก็ทำเป็นพวกเว็บแอป ค่ะ แล้วก็ ส่วนใหญ่เราก็จะชอบอ่านหนังสือเป็นปกติอยู่แล้ว แล้วก็รักการท่องเที่ยวชอบถ่ายรูปด้วย
พอได้ความรู้ใหม่ๆก็จะเหมือนกับเกิดไอเดียต่างๆจะได้เอามาประยุกต์ใช้ว่าเฮ้ยไอสิ่งที่เขาคิดมาหรือสิ่งที่มีอยู่ปัจจุบันเนี่ยเราจะทำตรงไหนให้มันดีขึ้นได้บ้างหรือทำให้มันดีกว่าเดิมหรือทำอะไรให้ชีวิตเราง่ายขึ้นมีวิธีการที่ฉลาดมากขึ้นในการใช้ชีวิต
เทคโนโลยีมันก็เปลี่ยนไปทุกวัน เราก็ต้องคอยอัปเดตตัวเองด้วย โลกมันเร็วมากค่ะ
มัธยมก็เหมือนกับยังเป็นวัยรุ่นอยู่อะไรเงี้ยไม่ได้คิดถึงเรื่องอนาคตมากจริงๆก็ได้คำแนะนำก่อนเพราะว่าตอนตอนช่วงนั้นเราเราปิดเทอมยาวไปทำงานในในบริษัทที่พ่อทำอยู่ครับผมไปทำ เกี่ยวกับบริษัทเสื้อผ้าที่ใช้ทำแบบดีไซน์ออกแบบเสื้อผ้าอะไรเงี้ยก็ได้ไปลองลองไปทำงานดู ก็ดูแนวโน้มแล้วก็แบบได้ไอเดียหรือแบบแนวคิดจากคนที่ทำงานอยู่ปัจจุบันเนี้ยก็เหมือนว่าเอ้ยถ้าเรารู้คอมพิวเตอร์หรือรู้เทคโนโลยีอะไรพวกเนี้ย มันจะดีในอนาคตเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มันแบบจะเข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันของเราอยู่แล้วเราเลือกในสิ่งที่เราคิดว่าเราอ่อนเราจะได้พัฒนาในสิ่งที่เราอ่อนขึ้นมาอ่าส่วนตัวดิวแล้วดิวดิวเชื่อว่า เรารู้กว้างๆรู้หลายๆอย่างทำได้หลายๆอย่างดีกว่าเพราะว่าก็เหมือนกับปัจจุบันนี้ถ้าเรารู้อย่างเดียวมันคงไม่รอดใช้ชีวิตไม่รอดใช่ไหมแต่ถ้ารู้หลายๆอย่างก็ จะทำให้ชีวิตง่ายขึ้นประยุกต์อะไรให้ชีวิต สบายขึ้นครับผม
นอกจากโอกาสในการเรียนรู้ด้านชีวสารสนเทศ ทำให้สมายและดิวเห็นว่าความรู้ในด้านวิทยาการคอมพิวเตอร์นั้น สามารถประยุกต์มาใช้กับงานด้านชีวสารสนเทศได้ และยังจะเกิดประโยชน์ต่อชีวิตและผู้คนในสังคมอีกมาก จึงเพียรพยายามศึกษาและพัฒนาซอฟต์แวร์บนพื้นฐานของวิทยาการสองด้านนี้ และยังได้รับการยอมรับจากเวทีการแข่งขันพัฒนาโปรแกรมคอมพิวเตอร์แห่งประเทศไทย หรือ เอ็น เอส ซี ที่สามารถคว้ารางวัลมาให้ภูมิใจได้อีกด้วย
ผลงานชิ้นนี้ก็คือเป็นผลงานที่เราภูมิใจมากครับเพราะว่าผลงานชิ้นนี้คือการที่เราได้เอาความรู้ทางด้านคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ย รวมกับชีวสารสนเทศตรงนี้เข้ามาช่วยในการ วินิจฉัยโรคทำให้เราสามารถที่จะ นำกลุ่มข้อมูลกลุ่ม ตัวอย่างที่จากการตรวจเลือดหรือว่ากลุ่มเซลล์ที่เราตรวจจากร่างกายเนี่ยมาช่วยวินิจฉัยโรคได้ว่า ตัวยีนกลุ่มไหนที่จะเป็น พาหะหรือว่าเป็นสาเหตุทำให้เกิดโรคนั้นได้ก็คือทำให้เราแบบ ช่วยวินิจฉัยอะไรได้ง่ายขึ้นนะครับ
ตอนนี้ที่เราพัฒนาอยู่จะมีโรคมะเร็งปอดโรคเดียวค่ะ คือพยายามทำให้มันเป็นโมเดลต้นแบบขึ้นมาก่อน แล้วก็เราก็จะพัฒนาไปเพื่อใช้ในการวินิจฉัยโรคอื่นๆต่อ
ดิวกับสมายก็คือตัดสินใจลงวิชาเลือกตัวหนึ่งเป็น Bioinformatics เป็นวิชาเลือกของวิทยาการคอมพิวเตอร์ที่ เอส ไอ ที ที่มาก็คือเพราะว่าเราเราเรียนไปแล้วเนี่ยเราก็เลยเราเห็นว่าเรา สามารถเอาคอมพิวเตอร์เนี่ยกับชีวะมาช่วยพัฒนา tool ในการรักษาโรคหรือช่วยให้ทุกอย่างมันดีขึ้นช่วยประหยัดเวลาช่วยก็คือช่วยให้ชีวิตมันง่ายขึ้นนะครับพอเราเรียนไปเราก็เกิดไอเดียตรงเนี้ย แล้วเราก็เลยได้ลองไปคุยกับอาจารย์จอห์นโจนาธานที่เป็นคนสอนวิชานี้ ว่า เราจะเราทำอะไรได้บ้างกับความรู้ที่เราได้เรียนไปอ่าก็เลยเกิดเป็นผลงานตัวนี้ขึ้นมาครับผม
ก็ชื่อผลงานชิ้นนี้ชื่อว่าการค้นหาโครงข่ายย่อยของยีนด้วย Affinity Propagation Clustering และระบบประมวลผลแบบคู่ขนาน ซึ่งผลงานชิ้นนี้ได้ไปประกวดในโครงการ National Software Contest หรือว่า เอ็น เอส ซี ที่เรารู้จักกัน แล้วก็ได้รับรางวัลมาเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งของประเภทวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ
ถามว่าประสบการณ์ตอนไปแข่งก็คืออย่างแรกเลยคือตอนที่เราไปเราเห็นมีผู้สมัครแข่งมากมายอย่างน้อยก็คือเราได้เพื่อนใหม่ๆได้เห็นว่า ต่างมหาลัยเนี่ยเขาพัฒนาอะไรขึ้นมาบ้างแล้วเทรนด์ที่เขากำลังสนใจกันที่ทำอยู่ปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้างตัวเราเองที่เราทำมาเราทำได้ดีไหมทำได้โอเคไหมเหมือนกับว่าได้คิดค้นอะไรใหม่ๆขึ้นมาแล้วดีต่อสังคมยังไงได้เพื่อนได้อะไรเงี้ยครับ
เรารู้สึกว่าเราได้พาตัวเองออกไปสู่โลกที่มันกว้างขึ้นอะเราเราได้เจอกับ คนที่เขาเรียนคล้ายๆกับเรา คนที่เขากำลังทำสิ่งที่ คล้ายๆกับเราทำอยู่ แล้วก็แต่เราจะได้มุมมองที่มากขึ้น มุมมองจากเพื่อนมหาลัยอื่น จาก ทีมอื่นๆที่เขาไปแข่ง แล้วก็ได้เห็นความสามารถของคนอื่นว่าแบบเฮ้ยมันไปไกลขนาดไหนแล้ว เราเห็นจุดยืนของเราว่าเราอยู่จุดไหนของสังคม เรายังต้องพัฒนาตัวเองอีกขนาดไหน เราต้องทำขนาดไหนเพื่อให้แบบถึงจุดที่เรียกว่าความสำเร็จของเราอย่างเงี้ยค่ะ
สิ่งที่เรา present สิ่งที่เรานำเสนอมันคือสิ่งที่เราตั้งใจอยากจะทำให้มันสำเร็จจริงๆมันสิ่งที่มันมันออกมาจากคำพูดเราอะมันก็เหมือนกับว่าคือ ในเหมือนความความในใจว่าเออเราอยากทำแบบนี้นะอยากแชร์ไอเดียว่าสิ่งที่เรากำลังทำเนี่ยจะเป็นประโยชน์ยังไง ต่อสังคมอย่างเงี้ยครับ
ประสบการณ์จากการคิดและมองหาช่องทางในการพัฒนานวัตกรรมทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ทำให้สมายและดิวเชื่อว่าสิ่งที่ดีสำหรับพวกเขาคือการใช้ความรู้ความสามารถสร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อผู้คนและสังคม และยิ่งเชื่อว่าทุกคนมีสิ่งดีๆในตัวเป็นอะไรสักอย่างที่สามารถทำให้เกิดประโยชน์ต่อผู้อื่นได้เขาจึงเดินหน้าบนทางแห่งความเชื่อมั่นนั้น
จริงแล้วเป็นแนวทางที่ดีนะคะที่มหาวิทยาลัยเป็นต้องการที่จะผลักดันให้เด็กที่เก่งเป็นเด็กที่ดีไปด้วยพร้อมๆกัน เพราะว่าจริงๆแล้ว การที่คนเราจะเก่งอย่างเดียวหรือว่าดีอย่างเดียวมันมันไม่พอที่สำคัญสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้เราอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขสังคมน่าอยู่ก็คือการที่เป็นคนดีมากกว่าค่ะ
อย่างที่เรารู้ๆกันว่าบางทีคนเก่งเก่งอย่างเดียวมันไม่พอเพราะว่า เราก็เห็นเยอะในตัวอย่างในสังคมที่มีคนเก่งมากมายแต่ว่าเอาความเก่งนั้นไปใช้ในทางที่ผิด
ในความคิดเราคนดีก็คือคนที่มีความคิดที่ดีๆ มุ่งหวังแต่สิ่งที่ดีๆให้กับคนอื่น แล้วก็ลงมือทำในสิ่งที่ดีๆ ออกสู่สังคม ออกสู่ประเทศ ให้เกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ
คิดง่ายๆเลยก็คือคนดีคือคนที่เขาคิดหรือฝักใฝ่ไปในทางที่ดีแล้วทำในสิ่งที่คิดดีแล้วก็ทำในสิ่งที่คิดไว้ให้มันสำเร็จนะครับ
เริ่มจากตัวเราก่อนก็ได้ เราคิดดี เราไม่หวังร้ายกับคนอื่น มันก็เป็นสิ่งที่พอแล้ว
ทำตัวเองให้มันดีให้เป็นแบบอย่างให้คนอื่นเห็นว่าการที่เป็นคนดีและทำดีเนี่ยมันดียังไงเป็นแบบอย่างให้คนอื่นได้เห็นนะครับ
มจธเองเป็นมหาลัยที่ค่อนข้างเน้นในเรื่องของคุณธรรมและความเก่งไปพร้อมๆกัน โดยการที่อาจารย์เองก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียนไปด้วย
ในเวลาเรียนเนี่ยอาจารย์ก็จะสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมทำตัวเป็นแบบอย่างสภาพแวดล้อมเนี่ยมีแต่คนที่เป็นแบบอย่างในทางที่ดีแล้วอยู่ในสังคมที่ดี
เพราะฉะนั้นเริ่มเริ่มที่ตัวเราก่อนคิดสิ่งดีๆ คิดว่าเราต้องเจออะไรที่มันดีๆ คิดจะทำอะไรที่มันดีๆ แล้วทุกอย่างมันก็จะดีเองค่ะ
หนทางสำหรับสมายและดิวยังทอดยาวไกลไปข้างหน้า ยังมีเวลาให้เขาคิดค้น พัฒนา และทำอะไรดีๆ ที่อยากทำได้อีกมากมาย วันนี้เขาเดินผ่านจุดเริ่มต้นมาแล้ว และกำลังเดินหน้าต่อไปอย่างเชื่อมั่น และทำให้ทุกก้าวมีความหมาย การเป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์ที่ได้ทำผลงานที่เป็นประโยชน์ต่อผู้คน จะเป็นพลังขับเคลื่อนสำคัญของพวกเขา และสังคมก็ต้องการแรงพลังของคนรุ่นใหม่แบบนี้ในการเปลี่ยนโลกให้รุ่งเรือง
อาจจะไม่ต้องคิดว่าทำดีแล้วต้องมีคนเห็นหรือว่าแบบได้รับการยกย่องตั้งแต่ครั้งแรกหรือว่าทุกๆครั้งไปก็คือเหมือนกับว่าเราทำอะไรเราเรารู้อยู่แก่ใจเราทำดีแล้วก็จิตใจเราก็ดีตามไปเองครับก็คิดซะว่ามองทุกอย่างให้ดีทำให้ดีแล้วก็ทำสิ่งดีๆนั้นต่อๆไปครับผม